การพูดโน้มน้าวใจ หมายถึง การพูดเชิญชวน เกลี้ยกล่อม ชักจูง ให้ผู้ฟังเกิดความเชื่อถือ ศรัทธา มีความคิดเห็นคล้อยตาม เช่น การพูดโฆษณาสินค้า การพูดหาเสียง เพื่อชักจูงให้ซื้อสินค้า หรือทำตาม นั่นเองครับ ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างหนังสั้น แม่ค้าขายของ เชิญรับชมครับ
สลาฮโย สวัสดีค่ะ พอจะมีเวลาว่างสัก 2-3 นาทีไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้เจ๊จะมาค่ะ <coughs> เจ๊มีของมาขายนะคะ วันนี้เจ๊จะมาขายกบเหลาดินสอนะคะ เป็นรูปโลกสวยงามมากเลยค่ะ รุ่น Limited Edition นะคะ นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ มันสามารถดึงออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สามารถ โอ้ย มันหนีบนิ้ว มันสามารถเหลาดินสอได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะลองเหลาดินสอของคุณให้ดูนะคะ นี่ค่ะ จากที่ไม่แหลมนะคะ จากที่ไม่แหลมนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ พอเจ๊เสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ <coughs> เสียบยากจังนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หมุนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แหลมเลยค่ะ กบเหลารุ่นอื่นไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Limited Edition นะคะ เป็นรุ่นพิเศษค่ะ เป็นรูปโลกสวยงามค่ะ ขาวสลับแดง แดงสลับเหลืองนะคะ มันสามารถหมุนแบบนี้ได้ค่ะ พอหมุนเสร็จปุ๊บทำให้
ไม่เอาไม่อยากได้
จากที่ดินสอหรือสีไม้ของเราที่ไม่แหลมนะคะ สามารถแหลมกลายเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ สนใจสามารถดูโบรชัวร์ก่อนได้นะคะ นี่ค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร สามารถดูโบรชัวร์ก่อนได้นะคะ มี4-5 สีให้เลือกนะคะ สนใจซื้อตัวนี้รับประกัน 1 เดือนเต็มฟรีค่ะ รับประกัน 1 เดือนเต็มฟรีค่ะ แล้วสามารถมีลูกมีหลานสามารถซื้อให้ลูกซื้อให้หลานได้นะคะ ซึ่งวันนี้แถมดินสอสีไม้
บอกว่าไม่เอาไม่เอาไง
1 แท่งนะคะเป็นสีดำและสีแดงสามารถขีดชอล์กหรือกระดานหรือเขียนแบบแปลนบ้านก็ได้นะคะ
บอกว่าไม่เอา
สุดยอดมากเลยนะคะ นี่นะคะ มันสุดยอดจริงๆนะคะ นี่ค่ะสมบัติคุณของมันมันสามารถหมุนได้นะคะ หมุนได้เสร็จเราสามารถแกะทิ้งตรงนี้ได้นะคะ เป็นเศษขยะของมันนะคะ เศษแค่ดินสอนะคะ นี่ค่ะ สามารถดึงแบบนี้มีปุ่มกดให้ตรงนี้ด้วยนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ นี่ค่ะ หมุนแบบนี้เสร็จปุ๊บมันจะดีดกลับมาทันทีค่ะ เป็นอัตโนมัตินะคะ ดูสิคะ รูปทรงสวยงามมากเลยสิคะ ดูสิคะ สวยงามใช่ไหมล่ะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะนี่ค่ะสวยนะคะนี่มันสามารถหมุนแบบนี้ได้สนใจนะคะคุณพี่สนใจสามารถซื้อได้เลยนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยค่ะ ตอนนี้ถ้าคุณพี่ซื้อนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ แม่